วันนี้ผมลองทำคลิปยาวๆสำหรับคนที่จะมาเที่ยวดอยอินทนนท์ไว้สักคลิปหนึ่งนะครับ จากเชียงใหม่มาถึงจอมทองนะครับ มุ่งหน้ามาอำเภอจอมทอง เรายังไม่เข้าไปในตัว เรายังไม่เลี้ยวขวาขึ้นอินทนนท์นะครับ เราเลย ทางเข้าอินทนนท์มาหน่อยนึง แล้วก็วิ่งตรงมาผ่านวัดจอมทอง1จุดนะครับพอผ่านวัดจอมทองตรงนั้นจะเป็นสามแยกไฟแดงเล็กๆวิ่งออกมาอีกหน่อยนึงก็จะเจอสี่แยกไฟแดงให้เลี้ยวซ้ายที่ไฟแดงเลยครับหน้าอำเภอเลยครับหน้าโรงพัก เลี้ยวซ้ายเข้ามา4 กิโลครับจะเจอจุดนี้ ฝายวังปานนะครับ มาจอมทอง ต้องมากินปลาฝายนะครับ บันทองเขาเรียกอะไรนะลาบท้องฝาย ท้องฝายก็ฝายน้ำนะครับฝายกั้นน้ำจากตรงนี้นะครับตรงไปข้างหน้านู่นอีก1 กิโลครับ จะมีร้านกาแฟเก๊าขามอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่วันนี้ผมจะต้องไปกัน ก็เป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้มีหลายร้านนะครับ ลาบต้องฝาย1ร้านลาบปลาจอมทอง1ร้าน ลาบปลาจอมทองโอ้หลายในที่จอดรถมีหลายร้านอยู่นะครับเกี่ยวกับลาบปลานะครับ วันนี้ ผมเลือกร้านลาบปลาจอมทองเนาะ มากันหลายคนวันนี้มาสัก10 คนมั้ง ก็เดี๋ยวกินข้าวตรงนี้เสร็จผมออกมาจากเชียงใหม่มาถึงจอมทองออกมา7 โมงมาถึงตรงนี้8 โมงครึ่ง ระยะทางประมาณ50 กิโลนะครับแล้วก็จากตัวจอมทองมาถึงตรงนี้มาถึงร้านนี่อีกประมาณ5 กิโลอ่ะ 5-6 กิโล เดี๋ยวพอเรากินข้าวตรงนี้เสร็จนะครับ เราจะตรงไปนู่นเลย ไปอีก1 กิโลครับ พอ วิ่งจากหน้าอำเภอมาเนาะจากไฟแดงเลี้ยวซ้ายมาวิ่งมาประมาณ4 กิโลเจอสามแยกสามแยกเลี้ยวขวามันจะมาร้านลาบปลา มันจะมีร้านขายของฝากด้วยนะเนี่ยเป็นตลาดขายปลาเลยอ่ะ เป็นพวกปลาเนื้ออ่อนปลาแดดเดียวปลาสารพัดปลาแต่ตอนนี้ผมมาตอนเช้าเนาะมันยังไม่ค่อยมีร้าน เดี๋ยวสักเที่ยงนะเต็มหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย ก็ ทำแบบยาวๆสักคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมจะไปต่อที่ กาแฟ เก๊าขาม ที่กาแฟเก๊าขาม ถ้ามาที่นี่ผมแนะนำเลยนะครับ ลาบปลาครับ บางคนก็กินลาบปลาดิบบางคนก็กินลาบปลาสุกแต่พวกผมนี่เน้นปลาสุกครับสั่งแต่อาหารสุก ก็ บรรยากาศดีครับร่มเย็นดีแต่ยังว่าเนอะถ้ามาร้านนี้ถ้ามาตอนเที่ยงนี่ไม่มีที่นั่ง โอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อน อันนี้ต้มยำไข่ปลา แล้วก็เนื้อปลาเลยนะ
คัง
เนื้อปลาคังต้มยำไข่ปลาแล้วก็เนื้อปลาคัง
ไอเบิร์ดเนี่ยไอเบิร์ดเล่นให้แล้ว
ไฮไลท์อยู่ที่นี่ลาบ
อ้าวไม่ได้โคตรหนอกอ่ะ
อันนี้เป็นเกล็ดปลานะครับอันนี้ลาบปลาสุกอันนี้คือเกล็ดปลาเอาเกล็ดปลาโรยนิดนึงจะบอกว่า มันจะอร่อยมาก
เจ็ดป่าเพชร
หลังจากกินข้าวเสร็จข้าวเช้าเนาะก็มาที่นี่เลยครับปรินดา การ์เด้น ห่างจากที่เรากินข้าวเมื่อกี้1 กิโลครับเลาะลำน้ำมาเลยเนี่ย นี่ก็คือลำน้ำใกล้ๆที่เรานั่งกินข้าวเมื่อกี้ ปรินดานี่คนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อนะแต่ถ้าบอกว่ากาแฟเก๊าขาม นี่คนส่วนใหญ่จะรู้จักกาแฟเก๊าขามที่จอมทอง ทำร้านกาแฟ บนต้นมะขามอ่ะ เก๊าก็คือต้น คำว่าเก๊าก็คือต้นนะครับเก๊าขามก็คือต้นมะขามแต่ว่าโครงสร้างก็จริงๆใช้เหล็กเป็นตัวค้ำนะครับไม่ได้ใช้ ต้นมะขามเป็นตัวรับน้ำหนัก ก็มาจอมทอง มาโซนนี้ก็แนะนำครับ บรรยากาศดีร้านนี้บรรยากาศดี เดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศน่านั่งร้านนี้ สายถ่ายรูปชอบ ก็จะเป็นกาแฟเป็นขนมเค้กนะครับประมาณนั้นเลยเดี๋ยวพาไปดูหน่อยว่ามีอะไรขายบ้าง ดูว่ามีอะไรขายบ้าง
ไปกับพ่อได้ไหมแม่จ่ายตังค์อ่ะไปคุยกับพ่อแกข้างบนไปเออ
ก็ เค้กเต็มตู้เลยส่วนใหญ่ ผมทำแบบคลิปรวมเนาะเป็นการเดินทาง ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายครับไม่ถ่าย
อันนี้ผู้ร่วมทริปครับ อย่างนี้ ข้างบนลมเย็นกว่า360 องศานะครับ ก็คือรอบต้นเลย บรรยากาศใช้ได้เลย
ลำเดียวนี่มี
เมื่อกี้เดินขึ้นมาแล้วรอบ
เดียวเนี่ยมันมีเดียวนี่ ส่วนแบ่งเหรอ
ส่วนแบ่ง
พูดอย่างนี้แล้วช่วงสำรวจอ่ะ ช่วงไหน
สดชื่นอ่ะสีของ ต้นหญ้ามันสีเขียวนะ สบายหูสบายตาดิ มีห้องพักด้วยนะเนี่ยห้องพักเป็นหลังๆเรียงเลย
เสียวมาก
มีเลี้ยงม้าด้วย2 ตัว
ทำไม หอมเสียวเหรออยู่ไม่ได้เหรอหอม อยู่ไม่ได้จะไปไหนอะ อยู่ไม่ได้ก็ลงไปข้างล่างไม่มีก็เสียวเหมือนกัน
ก็เป็นอีกร้านหนึ่งเนาะที่บรรยากาศ น่ามานั่ง ชิวๆ เดี๋ยวผมนั่งที่นี่อีกสักพักหนึ่งแล้วก็น่าจะออกเดินทางขึ้นดอยอินทนนท์ ระหว่างทางดอยอินทนนท์ก่อนจะถึงยอดนี่บอกเลยว่าที่พัก ที่พักเที่ยวที่ จุดแวะพักอะเยอะมาก ถ้ารู้ที่นะเยอะมาก เป็นวันก็ไม่หมด โอเคเดี๋ยวต่อไปต่อเป้าหมายใหม่ หลังจากที่ผมออกจากร้านเก๊าขามนะครับ ก็วิ่งขึ้นมาที่ทางดอยอินทนนท์นะครับ ขึ้นมาประมาณ25 กิโล ซ้ายมือจะเป็นบ้านแม่กลางหลวง เลยบ้านแม่กลางหลวงมาประมาณกิโลนึงครับซ้ายมือมันจะมีป้ายเขียนว่า กาแฟ อะไร กาแฟริมธาร ซึ่ง เมื่อกี้ผมเลยไปประมาณ5 กิโลผมไป จะไปเดินน้ำตกลักจังหรือน้ำตกผาดอกเสี้ยวปรากฏว่า ช่วงโควิดครับเขาปิด ช่วงนี้ยังไม่เปิดจะไปกินปลาเท้าที่โครงการหลวง ก็ยังไม่เปิด ไม่ให้เดินเลยนะครับของโครงการหลวง ปิดหมดเลย ก็เลยย้อนกลับมาที่กาแฟอุ่มเอิบ เดิมอุ่มเอิบนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อร้านริมธาร เจ้าของมาทำเองเมื่อก่อนอีกเจ้าหนึ่ง กาแฟริมธารติดกับบ้านแม่กลางหลวงครับบ้านแม่กลางหลวงอยู่คนละฝั่งลำห้วยลำน้ำ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับชิวๆสายชิว บรรยากาศโคตรดี ดีมาก ดีตรงไหนเดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศดีเย็นบรรยากาศเย็น ร่มรื่น มีบ้านพักด้วยมีบ้านพัก เดี๋ยวนะบ้านพักเหรอมีเบอร์โทรติดไหมเนี่ย อ๋อนี่เบอร์โทร อ่ะ เบอร์โทรติดต่อห้องพัก 0614574735 ริมธารคอฟฟี่นะครับ ห้องพัก บรรยากาศของห้องพักดูดิริมทุ่งนา มันจะเป็นนาขั้นบันไดนะ แล้วก็ อะไรนะโรงแรมไม้ไผ่3ชั้นน่ะเขาเรียก อะไรนะ ใจแอน อะไรสักอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวอยู่ข้างในเนี่ย แต่ว่าผมคงไม่ได้เข้าไปนะครับวันนี้ นี่ครับบ้านพัก4หลัง4หลัง5หลัง บอยกาแฟไอ้ กระท่อมไม้ไผ่ยักษ์อะชื่ออะไรนะ giant
แบมบู
bamboo เนาะ giant bamboo ก็ ห่างจากตรงนี้เข้าไปแต่ว่ามันต้องเดินทางเข้าไปทางหมู่บ้าน ดูบรรยากาศร้านนี้ดีกว่า ลมเย็นลมเย็นนู่นดีกว่าไปจุดไฮไลท์เลย บรรยากาศเป็นไง ว้าว เพียบเลยป่า
ถ้าได้อู้กำไหนแล้วอู้กับกำนั่น
เมื่อก่อนมาพักแถวๆนี้ครับบ้านแม่กลางหลวง จะเป็นที่พักเป็นโฮมสเตย์ทั้งหมู่บ้านเลย แล้วก็จะเดินเลาะๆๆๆคันนามาเนี่ยครับแล้วก็ข้ามสะพานไม้ไผ่มาเนี่ย เพื่อมาร้านกาแฟ เดี๋ยวผมจะเดินข้ามไปให้ดูแป๊บนึง ขอโทษนะครับผมขอไปหน่อย ผมพามาเดินดูก่อนเพราะว่าวันนี้ผมจะมาพักที่บ้านแม่กลางหลวง บ้านแม่กลางหลวงมีกาแฟ สมศักดิ์นะครับไอ้สมศักดิ์ หรือกาแฟคุณสมศักดิ์ อยู่ในหมู่บ้านมี2จุดนะครับกาแฟที่ว่าให้เราชิมฟรีให้เรากินฟรี ถ้าถูกใจก็ซื้อเมล็ดกาแฟหรือกาแฟที่คั่วกลับไปกินที่บ้านได้อีก ผมเคยมาพักแถวนี้เนี่ย2-3หลังเนี่ย แล้วก็ที่เราเห็นข้างหน้านั่นเนี่ยคือที่พักหมดเลย ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดยาวเต็มหมดเลย ก็ บรรยากาศแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าใครพักในแม่กลางหลวงนะก็จะเดินเนี่ยลัดเลาะมาอย่างเงี้ยลัดเลาะคันนามาเนี่ย มานั่งที่ร้านกาแฟได้ ไอ้ bamboo hut เหรอ bamboo ไอ้กระท่อมไม้ไผ่โรงแรมไม้ไผ่นะ มันจะต้องขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับแล้วก็จะมีทางลงเข้าไปข้างใน ก็ลองไปเปิดดูครับกระท่อมไม้ไผ่ยักษ์ง่ายๆเลยมันก็จะเจอ ในคลิปของ YouTube นะครับ บ้านแม่กลางหลวง มีอะไรอีกบ้านแม่กลางหลวงมี ปลาสเตอร์เจียน แล้วก็ถ้าเป็นหน้าหนาวฤดูหนาวก็จะมีต้นซากุระก็คือพญาเสือโคร่งอยู่ข้างบนข้างบนนะวิวสวยมากเลย นะ มันก็จะมีต้นพญาเสือโคร่ง สีสวยอยู่ครับ ถ้าเป็นช่วงนี้หน้าฝนหน้าฤดูฝนก็จะมีนาข้าว ร่มรื่นครับร่มเย็นครับ โอเคครับอีกหนึ่งที่ครับก็คือกาแฟริมธารเนาะ เดี๋ยวผม จะเข้าที่พักแล้วครับหลังจากกินกาแฟกัน ก็มีที่เที่ยวให้เที่ยวตลอดเส้นเลยครับ ผมมีเวลาเหลือเนาะตอนนี้เอาของไปเก็บไว้ที่พัก บ้านแม่กลางหลวงหมดแล้ว ก็ เดินมาเที่ยว กระท่อมไม้ไผ่ เป็นโรงแรมไม้ไผ่นะครับโรงแรม3ชั้นที่อยู่กลางทุ่งนา อยู่ริมน้ำตก มองไปข้างล่างเห็นน้ำตก บรรยากาศดีโคตรโคตร กลางคืนผมเคยมาตอนกลางคืนเปิดไฟสวยมาก กระท่อมไม้ไผ่ bamboo hut เนาะ บรรยากาศดีอ่ะ จะบอกว่าข้างบน เขาปลูกดอกไม้อ่ะแล้วเขาเปิดไฟให้ดอกไม้แล้วก็มีที่คุมให้ดอกไม้อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นนาข้าวนาขั้นบันได สวยมาก ไม่รู้จะได้ยินเสียงน้ำตกหรือเปล่าข้างล่างก็เป็นนาขั้นบันได ติดกับน้ำตกเลยนาขั้นบันได คลิปนี้ยาวหน่อยนะแต่ว่า คลิปเดียวเนี่ยผมไปกี่ที่ไม่รู้ ไป ที่ผ่านมามีอะไรบ้างอ่ะมีเก๊าขามมีลาบปลาฝาย2ที่เอง แล้วก็ อันนี้เป็นที่ที่3มั้ง ผมไปมาไหนไปไหนมาอ๋อเมื่อกี้ไปกาแฟริมธารมาอ๋อกาแฟริมธารจะบอกว่ากาแฟริมธารอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ12 นาฬิกาเนี่ย จากตรงนี้ไปประมาณกิโลนิดๆไม่ถึงกิโลมั้งประมาณกิโลอ่ะประมาณนั้นกิโลนึง เห็นทางลงมันอยู่ตรงนู้น กาแฟริมธาร นี่ดู สวยไหมสวยไหม โอ้มะละกอต้นนี้ทำไมมันสูงเร็ว <laughs> 3 ชั้นนะครับ1 2 3 2ชั้นบนเป็นที่พักครับ เป็นทำเป็นแบบ โรงแรมหรูเลยนะแบบใช้ได้เลยแหละ แล้วก็ห้องน้ำมีกี่ชั้นห้องน้ำมี2ห้องน้ำเป็นปูน โครงสร้างทุกอย่างเป็นไม้ไผ่ ผมจำชื่อที่เขาใช้เป็นทางการไม่ได้เดี๋ยวผมจะค้นหาดูแต่ผมเรียกติดปากว่ากระท่อมไม้ไผ่อะแต่มันไม่ใช่กระท่อมนะ ผมเรียกกระท่อมไม้ไผ่ยักษ์ เดี๋ยว เขามีชื่ออยู่ แบมบู giant bamboo หลังนี้ก็สวยดูบรรยากาศเป็นไง น้ำตกด้านหน้านู่น นะ แล้วก็ น้ำไหลผ่านสองฝั่งเลย แล้วก็มีนาขั้นบันได ตรงนี้เป็นนาขั้นบันไดนะ เสร็จแล้วขึ้นไปข้างบนเป็นแปลงผัก ของชาวบ้าน แล้วก็เป็นแปลงสวนดอกไม้ โคตรน่ามานอนเลย <laughs> เจ๋งอะ3 ชั้น เดี๋ยวนะพอดี ไอ้ไกรสอนที่ดูแลที่นี่ ออกไปธุระยังไม่กลับมา เดี๋ยวถ้าเกิดเขากลับมาเดี๋ยวผมจะพา มารู้จักเขามาดูข้อมูล ที่พักที่นี่ เย็นดี น่ามาเที่ยว บรรยากาศโคตรฟิน เอ้น้ำตกนี่มาเล่นนี่น่าจะเย็นมากเลยมั้งเนี่ย มาแล้ว ไอ้ไกสอน เป็นไง ใช้ไม้ไผ่ทำเจ๋งไหม นั่งข้างบนเย็นมากเลยลมเย็นมากเลย โอเคป่ะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันก่อนต่อเลย มันบอกว่าส่วนมากเป็นคนไทยที่มาพักอันนี้ไอ้ไกสอนเนาะ มีสองหลังตอนนี้หลังใหญ่มากเลยดู หัวละ 1,500 อ่ะให้เห็นบรรยากาศข้างบนนี้หน่อย ลมเย็นโคตร มีเพจเนาะเพจชื่อเพจอะไร
giant bamboo hut เข้าไปใน เพจแล้วจะมีรายละเอียดอยู่ในนั้นครับ
Giant Bamboo Hut Giant Bamboo Hut โหลมเย็นจนไม่อยากไปไหนเลยเฮ้ย <laughs> ดูบรรยากาศ เขา ข้างล่างนู่นเห็นบอกว่าจะมาทำเป็นร้านกาแฟเปิดวันที่1นนข้างล่างอะที่เราเดินไปอะ เปิดวันที่1หมดเลยทุกอย่างบนดอยอินทนนท์
ที่1 สิงหาเนี่ยใช่ไหม
ครับ โหลมเย็นอะ เย็นแบบชื่นใจเลย
อยู่นานๆเลยอะพี่สัน
<laughs> ขึ้นไปดูข้างบนได้ไป เดี๋ยวขอพาเดินขึ้นไปดูข้างบนหน่อย
อยากเห็นข้างบน
มา เอาดูแค่ชั้น2นี่พอละ แน่นหนามาก
โอ้โหไม้ไผ่แบบ ใหญ่มากเลยอ่ะ อืม
เดี๋ยวมือเดียวเปิดไม่ได้มั้ง
ใหญ่เนาะ
โอ้โห
ชั้นหนึ่งมีกี่ห้องคะ
มีห้อง น้ำ
ชั้นหนึ่งมีห้องเดียวครับ
ชั้นละห้อง
ครับผม
อ๋อ
ห้องละ5 คน
อ๋อ โอ้
คนละ 1,200
โอ้ดีอ่ะโอ้
คนละ 1,200 ถ้า5 คนขึ้นไป
คนละ1,500ถ้า3 คน2 คน 3,000ถ้า3 คนไปยา9 คนหัวละ1,200ครับ
เอาใหม่ <laughs> จำไม่ได้
จ้ะ
3 คน 1,500
คนละ 1,500
ครับผม
กี่
ถ้า3 คนไปยา9 คน
อ๋อ3 คนไปถึง
9 คน
9 คน
ครับผม
1,200
ครับ
อ๋อถ้า3 คนก็คือ 1,200
ครับผม
แต่ถ้า2 คนนี่
1,500
1,500
ครับผม
โอ้
วิวดีมากเลยอ่ะ
ทำเหมือนเรือเลยนะตรงเนี้ยเป็นหัวเหมือนหัวเรือเลย
มาแบบ
สวนดอกไม้ ก็ คนละ1,500นะครับ2 คน 1,500ถ้า3 คนเหลือ 1,200รู้สึกวันนี้จะมีมานอน5 คน มีทั้งคนไทยและต่างชาติ จะบอกว่ายังไงอ่ะมันเย็นมากมัน ไม่อยากไปไหนละ <laughs> ร้านกาแฟนะรอที่1นะ เขาจะเปิด โครงการหลวงทุกอย่างบนดอยอินทนนท์จะเปิดวันที่1นี้นะครับ ตอนนี้ยังปิดอยู่
เรียกใครกันเนี่ย
ทำเหมือนเรือนะ
ก็เตือมันเป็นไอ้ไวคามที่มีสองหรอ เนาะ วันพักวันพัก
มีอาหารเช้าอาหารเย็นอาหารเช้านะครับเป็นอาหารแบบพื้นเมืองนะไม่ใช่อาหารแบบในเมืองนะเป็นแบบพื้นเมือง
ที่ ที่บัวโตอ่ะไปกินริมน้ำก็ได้เดี๋ยวผมเอาโคมไฟไปหย่อมที่ริมน้ำ
โห โอ้โหว่ะ
แล้วถ้าหลังนั้น
ก็แล้วแต่คุณนะเนี่ยครับ
ราคาเดียวกัน
โอ้ยหลังนั้นน่าอยู่ มันริมน้ำตกอ่ะ
แต่หลังนี้มันเย็นไงมันได้สูงนั่นก็เย็นอยู่ริมน้ำตก
ริมน้ำตกอ่ะ เรามองเห็นน้ำตกเลยอ่ะ คืนมันก็
จำได้ทันที ทั้งคืน
ไปก็ต่อไป มาขั้นบันไดขั้นบันได
ข้างบนก็มีที่พักเหมือนกัน
ครับผม
เดี๋ยวนะ
มีสามชั้นอ่ะ
อ่ะพาไปดูหน่อยเผื่อคนอยากเห็นแต่ผมเคยมาเห็นแล้ว ข้างบนก็จะพื้นที่เหลือเล็กกว่าเพราะว่าห้องน้ำด้านบนมีไหม
มี
ห้องน้ำด้านบนไม่มี
อ๋อไม่มีห้องน้ำเหรอ
เพราะมันมีห้องน้ำอยู่2 ชั้นห้องน้ำเขาใช้ปูนทำ
ชั้นนี้ไม่มีห้องน้ำแต่ห้อง
มีบนด้วยอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ นี่กัน5 คนเหมือนกัน
ขึ้นมาเมื่อคืนก็เล่นขายได้เลยเนี่ย
โอ้
มีดาดฟ้าอยู่นะข้างบน
คลิปนี้ยาวหน่อยนะ
ไว้มีดาดฟ้าอีก
เดี๋ยวจะพาไปดูปลาสเตอร์เจียนอีก ต้นกำเนิดขายปลาคาเวียร์ที่เดียวในเมืองไทยก็คือดอยอินทนนท์ ที่แรกว่างั้นเถอะที่แรกของเมืองไทย ก็คือดอยอินทนนท์เดี๋ยว จะพาไปดูอยู่ นี่คือชั้น3นะครับ มีแค่ชั้น3
เฮ้ยรถไหนแจ็คอยู่นี่
คือคนทำไงทำอ่ะโอเค
โอ้เขาใช้คนเดี๋ยวนะ แบมโบอะไรนะ
เบมบู
giant bamboo hut
นั่นแหละครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
นอกจากคุณสองคนแล้วไม่มีใครขึ้นนะนอกจากผมจะให้เสิร์ฟกับข้าวตัวกาแฟ
อากาสอน
ใครมารบกวนไม่ได้
อากาสอนโอ้มีถังดับเพลิงด้วย ให้ความรู้เขาหน่อยอันนี้ใครเป็นคนทำ
ผมฮะ
กับไอ้ดู
คนเดียวครับ
คนเดียวอ่ะ
ครับผม 70% ผมสร้างคนเดียวครับปีครึ่ง
ปีครึ่ง
แต่พี่นุ่นเป็น หุ้นส่วน
คือแบบว่า
ดู
ไม้ไผ่ก็ของผมไม้ไผ่ของผมแล้วก็ซื้อมาบ้างแต่ เวลาสร้างอ่ะ 70% ผมสร้างคนเดียว
ตัดไหนมาเนี่ย
นอกนั้นก็ให้เขาแบบเข้ามาเนี่ยเพราะว่าผมแบบ ช่างไม้ช่างเนี่ยเวลาผมบอกอะไรปุ๊บอะคือเขาทำไม่ได้
เขาเข้าใจ
เขาไม่เข้าใจ เวลาผมขี้แบบปุ๊บอะเขาไม่รู้ ชาวบ้านเนี่ย
หลังนู้นอ่ะ
ไม่รู้ว่า6 เดือนครับผมสร้างครับผม
6 เดือน หลังนี้ปีครึ่งหลังนู้น6 เดือน
ครับผมมีและนี้ก็จะดีอยู่มันมี ลูกสมุนอยู่3 คน
มีคนช่วย
คนช่วย3 คน
แน่นอนแท้
บางวันก็เหลือคนเดียว ก็
เก่งเนาะ
50% เนี่ย 50% ผมก็สร้างคนเดียว แล้วน้องนางก็ ทำนองนี้ครับ
แล้วไม่เป็นเน็ตเอา
เฮ้ยเบอร์โทรของใครไกรสอน
แบตเข้ามา ข้างบนเนี่ย
เบอร์โทรดูขอเบอร์โทรไกรสอนดีกว่า
เบอร์โทรครับ
ครับ
089ครับ
089
266
266
5946
5946
ครับผม
เพื่อมีคนจะมาพักติดต่อไอ้ไกรสอนได้เลย
ครับ ครับผม
เบอร์โทรไอ้ดูเหรอ
ไอ้นู่เบอร์081ครับ
081ครับไอ้ดู
881
881
2471
2471นะครับอีกเบอร์โทรหนึ่ง
ครับผม ครับ
ก็ติดต่อมาได้เลย
ครับ
โอเค
ลงมาอาบข้างล่าง
ผมไปรับลมข้างล่างดีกว่าข้างล่างลมเย็นมาก
ถ้าเกิดว่าพื้นที่ตรงเนี้ยค่ะมันสามารถ
อ่ะให้ดูรอบๆอีกรอบอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจบช่วงนี้ก่อนเดี๋ยวไปต่อช่วงอื่นต่อ
กำลังอาร์ตเหรอ
ครับ <laughs> คลิปนี้แบบยาวๆไปเลยอันนี้เต่าหับ เต่าหับเขาจะพับกระดองได้กระดองข้างล่างอาจจะมี ข้อพับอยู่3 จุด 2 จุด 3 จุดแล้วแต่